สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมช่อง Yaoma นะครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับ เจ็ด ปืนที่ดีที่สุดในเกม Arena Breakout นะครับ ซึ่ง เจ็ด ปืนที่ผมเอามานะครับ เกิดจากความคิดเห็นส่วนตัวทั้งหมดนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วถ้าพร้อมจะรับชมแล้วก็ไปดูกัน ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกดีมีคุณภาพปลอดภัยคุ้มค่าสะดวก ผมขอแนะนำร้าน richmanshop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน มีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีเกมให้เลือกเติมมากกว่า ห้าสิบ เกม อย่างเช่นเกม Arena Breakout ราคาเซฟ หก ช่องเพียง สองร้อยสามสิบเก้า บาท หรือจะเติมเกมได้ที่ ไลน์ at richmanshop อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง richmanshop อันดับที่ เจ็ด เอ็ม พี ไฟว์ ปืนนี้ก็ไม่น่าจะต้องบอกประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าคนไทยแทบทุกคนนี่ก็เล่นปืนนี้หมดเลยนะครับ ทั้งยิงรัวทั้งกระสุนถูกนะครับ แล้วก็ราคาแต่งที่ถูกมากนะครับ แต่ว่าทุกปืนก็มีข้อเสียนะครับ อย่างเช่น เอ็ม พี ห้า นี่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องระยะนะครับ ระยะไกลนี่ยิงไม่ได้นะครับ สู้พวกปืนอื่นไม่ได้นะครับ แบบ เอ็ม พี เอ็กซ์ อะไรเงี้ยสู้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องกระสุนนะครับ กระสุนนี่มีถึงแค่เจาะสีนะครับ เวลาเจอพวกเซตห้านี่ก็ยิงไม่เข้านะครับ แต่ว่าก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นี่เขาก็ใช้กระสุนลูดขากันนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ดีนะครับ แล้วก็แผนที่ที่เหมาะในการเล่นปืนนี้เนี่ยก็จะเป็นสถานีโทรทัศน์พื้นที่ไร่แล้วก็คลังแสงนะครับ อันดับที่ หก เอช โฟร์ ปืนนี้นะครับ ข้อดีก็มีอยู่เยอะมากเลยนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นเรื่องของระยะนะครับ ปืนนี้สามารถเล่นได้ทั้งสามระยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใกล้กลางไกลนะครับ เนื่องจากปืนเนี่ยถูกออกแบบมาให้ใส่ได้หลายลำกล้องนะครับ แถมของแต่งนี่ก็มีหลายชิ้นมากเลยนะครับ สามารถเลือกปรับใช้ได้ตามสถานการณ์เลยนะครับ ข้อดีอีกอย่างนะครับ ปืนอื่นเวลาขึ้น scope ตอนแต่งยาวเนี่ยมันจะขึ้นช้านะครับ แต่ว่าปืน เอช โฟร์ เนี่ยขนาดแต่งยาวนะครับ มันยังขึ้น scope เร็วมากเลยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นปืนที่ขึ้น scope ไวสุดในเกมแล้วนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างนะครับ ก็คืออัตราการยิงที่สูงมากนะครับ ถึง แปดร้อยห้าสิบ นัดต่อนาทีเลยนะครับ มากันที่ข้อเสียบ้างนะครับ ข้อเสียอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือราคาตามคุณภาพนะครับ ก็คือราคาค่อนข้างที่จะแพงมากนะครับ แล้วก็กระสุนแพงด้วยนะครับ เอ็ม เก้าเก้าห้า นี่เม็ดละ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทเลยนะครับ แผนที่ที่เหมาะกับการเล่นปืนนี้นะครับ ก็ได้ทุกแผนที่เลยนะครับ เพราะว่าปืนนี้มีทุกระยะเลยนะครับ ข้อเสียอีกอย่างของปืนนี้นะครับ ก็คือเรื่องของระยะไกลนะครับ ระยะไกลนี่สู้หลายปืนไม่ค่อยได้นะครับ พวก เอ็ม เค อะไรอย่างนี้นะครับ อันดับที่ ห้า เอ็ม เค สิบสี่ เอ็ม เค สิบสี่ ไรเฟิลนักแม่นปืนที่ชอบใส่กับ thermal ระยะหวังผลค่อนข้างสูง อัตราการยิงค่อนข้างเร็ว แถมกระสุนยังแรงอีกต่างหาก และกระสุนมีถึงจ่อหกเลย แต่ปืนนี้ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยตัวปืนถูกออกแบบมาให้ใช้ในระยะไกล ดังนั้นความคล่องตัวค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ และเนื่องจากมันเป็นปืนที่ลำกล้องยาวและเอาไว้สำหรับระยะไกลนะครับ การระยะศาสตร์ก็เลยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แล้วก็การควบคุมนะครับ การควบคุมนี่ค่อนข้างยากเลยนะครับ แถมราคาปืนก็ไม่เบานะครับ แล้วก็ราคากระสุนด้วยนะครับ เอ็ม หกสิบเอ็ด ที่เป็นจ่อหกเนี่ยราคาเม็ดละ สองพัน กว่าบาทเลยนะครับ อันดับที่สี่ ไรเฟิลจู่โจมฟอร์ เอ็ม เค สิบสี่ ในระยะใกล้ขึ้น scope ค่อนข้างเร็ว อัตราการยิงพอได้กระสุนแรง แต่ราคาแพงพอๆกัน ข้อดีของปืนฟอร์ที่ เอ็ม เค สิบสี่ ไม่มีนะครับ ก็คือระยะนะครับ ระยะนี่เล่นได้สามระยะเหมือน เอช โฟร์ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใกล้กลางไกลนะครับ แต่ส่วนใหญ่ชอบเอาไปเล่นระยะใกล้กันนะครับ เพราะว่าระยะไกลนี่แต่งและดีดมากนะครับ และข้อเสียของปืนนี้นะครับ ก็ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับ คือการดีดนะครับ คือปืนนี้ควบคุมค่อนข้างยากนะครับ ถ้าคุณไม่รวยจริง แล้วคุณซื้อของแต่งดีๆไม่ได้เนี่ย คุณจะคุมไม่ค่อยได้นะครับ แต่เรื่องการคุมนี่ก็ไม่ได้อยู่แค่เรื่องราคาของแต่งนะครับ มันอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับ อย่างที่สองก็เหมือนเดิมกับ เอ็ม เค เลยนะครับ ก็คือราคากระสุนที่ค่อนข้างแรงนะครับ ถึงจะมีถึงจ่อหกแต่ว่าจ่อหกนี่ก็เม็ดละ สองพันห้าร้อย เลยนะครับ อย่างต่อมานะครับ เรื่องพลังการยิง พลังการยิงปานกลางนะครับ ถ้าเกิดเอาไปยิงศัตรูนอกระยะนี่กระสุนอาจจะเด้งได้นะครับ ไม่เหมือน เอ็ม เค นะครับ เอ็ม เค นี่พลังการยิงสูงนะครับ ยิงนอกระยะได้ในบางครั้งนะครับ อันดับที่สาม ปืนกลเบา อาร์ พี เค เป็นปืนที่อัตรายิงค่อนข้างรัวนะครับ แล้วก็กระสุนค่อนข้างแรงนะครับ แถมยังแต่งแบบติดโล่เพื่อกันกระสุนจากฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับ เรื่องระยะนี่ก็พอๆกับหลายปืนที่กล่าวมาเลยนะครับ ก็คือสามารถแต่งยาวแล้วก็แต่งสั้นได้นะครับ เล่นได้ทุกระยะนะครับ แถมเวลายิงได้แล้วจะเก็บปืนตัวเองเนี่ยก็สามารถพับพานท้ายนะครับ ใช้แค่หกช่องเองนะครับ ในการเก็บปืนนี้นะครับข้อเสียก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือราคาแต่งปืนที่ค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็เรื่องการควบคุมที่ควบคุมค่อนข้างยากนะครับ ถ้าแต่งแบบยิงระยะไกลนะครับ แต่ถ้าเอาไปเทียบกับฟอร์แล้วเนี่ยก็ถือว่าดีกว่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะพูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือกระสุนมีถึงแค่เจาะห้านะครับ แต่ถึงจะมีถึงแค่เจาะห้านะครับ แต่ว่าปืนนี้ก็เป็นปืนที่กระสุนถูกมากๆเลยนะครับ กระสุนเจาะสี่นี่เม็ดละแค่สามร้อยเองนะครับ และ map ที่ดีที่สุดในการเล่นปืน อาร์ พี เค นะครับ ก็คงจะเป็น map ไร่นะครับ เพราะว่า map ไร่เนี่ยมันมีทั้งปืนระยะใกล้ปืนระยะไกลนะครับ แต่ว่า อาร์ พี เค นี่ได้สองระยะเลยนะครับ และระยะหวังผลเบื้องต้นสูงมากๆนะครับ ระยะหวังผลเบื้องต้นของลำกล้องมาตรฐาน อาร์ พี เค สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลยนะครับ แถมขึ้น scope ไวอีกต่างหาก อันดับที่สองปืนลูกซองยูซัดสิบสอง ปืนลูกซองที่กำเนิดมาเพื่อหนูท่อโดยเฉพาะ เป็นปืนลูกซองที่สามารถกดค้างได้แถมอัตราการยิงก็ไม่ได้แย่ถ้าเทียบกับปืนชนิดเดียวกัน และการออกแบบปืนแบบนี้มันจะเอื้ออำนวยมากถ้าคุณเอาไปเล่นใน map สถานีโทรทัศน์เพราะว่าเป็น map ที่แคบและหายิงศัตรูได้ง่าย อีกเรื่องคือกระสุนที่แรงมากๆนะครับ กดแค่สองนัดนี่ศัตรูก็ไปสวรรค์ได้แล้วนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คืออัตราการยิงที่สู้ปืนชนิดอื่นไม่ได้นะครับ อย่างเช่นฟอร์นะครับ ถ้าคุณปิดคนใช้ปืนฟอร์ไม่ตายในชุดเดียวนะครับ คุณอาจจะตายแทนเขาก็ได้นะครับ ซึ่งข้อเสียที่ผมคิดได้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าใครรู้ข้อเสียอย่างอื่นก็ช่วยเม้นต์มาหน่อยนะครับ อันดับที่หนึ่งไรเฟิลจู่โจม เอ อาร์ ห้าสิบเจ็ด ปืนที่คนเล่นชอบใส่คู่กับ thermal แถมขึ้น scope ค่อนข้างที่จะไว กระสุนค่อนข้างที่จะแรงและอัตราการยิงที่รัวมากๆ แต่งได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้ระยะกลางระยะไกล แต่ข้อเสียปืนนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องกระสุนนะครับ กระสุนแพงมากๆนะครับ กระสุนมีถึงแค่เจาะห้าแต่ราคาเจาะสี่นี่ล่อไปเม็ดละห้าร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องระยะนะครับ ถึงผมจะบอกว่าระยะยิงมันไกลนะครับ แต่ถ้าเทียบกับ เอช โฟร์ แต่งยาวกับ เอ็ม เค สิบสี่ เนี่ยระยะยิงก็น้อยกว่านะครับ แล้วก็เรื่องราคาการแต่งปืนนะครับ กระสุนแพงไม่พอนะครับ ปืนยังแพงตามกระสุนอีกนะครับ แต่ถ้าเทียบกับคุณภาพนี่ก็ไม่เสียดายตังค์ที่จ่ายไปนะครับ เอาเป็นว่ามันก็อยู่ในมุมมองของคนดูนะครับสำหรับปืนนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่ามีปืนอันดับที่หนึ่งที่คู่ควรกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด อันดับปืนที่ดีที่สุดในเกม Arena Breakout นะครับ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Yaoma ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ